สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้คุณค่าทางจิตใจนะครับ ก็จะนำเสนอเหรียญสองด้านนะครับ ซึ่งมีพระอาจารย์สององค์ที่เคารพบูชาเนาะเป็นเกจิอาจารย์ดัง ต่างองค์ต่างพื้นที่นะครับ ต่างที่มากันนะครับ ก็เลยจะนำเสนอนะครับ ก็จะเป็นเหรียญนี้นะครับ ตัวเหรียญนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็เหรียญนี้ก็ได้มาจากการทำบุญเนาะ แล้วก็ เป็นเหรียญที่เป็นพระอาจารย์ที่ประจำพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็จะเป็นหลวงปู่เครื่องเนาะ เป็นที่เคารพบูชาของคนจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งหลวงปู่เครื่องเนี่ยก็ ต้องบอกว่าท่านมี การสร้างโรงพยาบาล สร้างตึกให้โรงพยาบาลเนาะ สร้างที่เรียนสงฆ์เนาะ วิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ของสงฆ์นั่นเองนะครับ ซึ่งท่านก็มีการสร้างวัดหลายๆที่นะครับ เป็นที่เคารพบูชาของคนจังหวัดศรีสะเกษนะครับ แล้วก็คนที่รู้จักท่านแล้วก็นับถือท่านเนาะ เดี๋ยวเล่าประวัติย่อๆของท่านหลวงปู่เครื่องก่อนนะครับ ก็คือหลวงปู่เครื่องสุภัทโทนะครับ ต้องบอกก่อนว่าท่านมรณภาพไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนาะ แต่คุณงามความดีของท่านยังอยู่เนาะ ใครที่แวะไปเที่ยวนะครับ ทำไมต้องบอกว่าไปเที่ยว เพราะว่าจังหวัดศรีสะเกษตรงอำเภออุทุมพรนะครับ วัดที่ท่านอยู่ก็คือวัดสระกำแพงนะครับ ซึ่งจะมีวัตถุโบราณนะครับ เป็นปราสาทขอมโบราณนะครับ แล้วก็วัดท่านก็ อยู่ตรงนั้น ถ้างั้นมันก็จะเป็นวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ก็จะเป็นวัดสระกำแพง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่ ถ้าใครที่นั่งรถไฟไปอุบลเนาะ จะเข้าสถานีอุทุมพรก็จะมองเห็นวัดสระกำแพงนะครับ แล้วก็มองเห็นโบราณสถานของโบราณขอมที่สร้างไว้นะครับ ซึ่งตอนที่ท่านมรณภาพนะครับ ท่านก็สิริอายุได้ เก้าสิบแปด ปีนะครับ แล้วก็ เจ็ดสิบเจ็ด พรรษานะครับ นี่คือหลวงปู่เครื่อง และอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นหลวงปู่คำมีนะครับ หลวงปู่คำมีพุทธสาโรนะครับ องค์นี้ทุกคนก็จะรู้จักกันทั่วประเทศเลยเนาะ ก็จะเป็นท่านก็จะมีชื่อเสียงแบบมีพุทธคุณที่คนเคารพบูชากันค่อนข้างเยอะนะครับ เหรียญของท่านก็มีคนหาเยอะนะครับ หลวงปู่คำมีเนี่ยก็ได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะว่าท่านหลวงปู่คำมีอย่างง้นอย่างนี้เนาะที่ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ท่านก็อยู่ที่ลพบุรีนะครับ ก็อยู่ที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์ ซึ่งคนแถวบ้านเวลาไปทำบุญก็เวลาเขาเดินสายเขาถ้าไปทางลพบุรีก็จะต้องแวะวัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับ เพื่อกราบไหว้บูชาหลวงปู่คำมีนะครับหลวงปู่คำมีเนี่ยท่านก็มรณภาพในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ก็เราเกิดมาได้นิดหน่อยเนาะ อ่าก็ท่านก็มรณภาพก็ถือว่าแต่ชื่อเสียงของท่านยังคงอยู่ณปัจจุบันเนาะคุณงามความดีที่ท่านทำเป็นพระนักปฏิบัติแล้วก็เป็นเกจิอาจารย์ดังของลพบุรีเลยนะครับ ท่านมรณภาพในอายุของท่านหนึ่งร้อยห้าปีนะครับหนึ่งร้อยห้าปีพรรษาของท่านก็คือแปดสิบพรรษานะครับอยู่ที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับนี่ก็เป็นพระสงฆ์ที่อยู่ในหนึ่งเหรียญเนาะหนึ่งเหรียญของเรานะครับด้านหน้าด้านหลังไม่สามารถบอกได้ว่าองค์ไหนคือด้านหน้าองค์ไหนคือด้านหลังนะครับเพราะว่าความเคารพบูชาทั้งสององค์เท่าเทียมกันเนาะในพระพุทธศาสนาถ้างั้นอ่ะก็จะเป็นการที่ได้ครอบครองเหรียญอย่างนี้ก็เท่ากับว่าได้บูชาถึงสององค์เลยเนาะทั้งหลวงปู่เครื่องจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็หลวงปู่คำมีจังหวัดลพบุรีนะครับเป็นพุทธคุณให้ คนที่ได้ครอบครองได้เคารพบูชานะครับ ตัวนี้ก็เป็น เล่าสู่กันฟังนะครับที่จะนำเสนอเหรียญที่เราได้มาเนาะ เนี่ยครับเป็นเหรียญ ตะกั่วนะครับเป็นเหรียญตะกั่ว ข้างล่างก็จะเป็นชื่อของท่านเนาะของแต่ละองค์แต่ไม่ได้บอกที่มาการจัดสร้างหรือแหล่งที่มาของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญเปล่าๆนะครับซึ่งเป็นลักษณะของเวลาทำเหรียญในการงานอุโบสถงานฝังลูกนิมิตอะไรเงี้ย ก็จะมีเหรียญที่ระลึกเพื่อที่จะเพื่อที่จะมอบให้นะครับมอบให้ผู้คนที่ไปทำบุญเนาะครับเป็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่นำเสนอแบบ แบบให้รู้ประวัติพุทธคุณแล้วก็ของพระอาจารย์นะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้านะครับ คุณค่าทางจิตใจเราจะเสนอเราจะนำเสนอ สิ่งอะไร เหรียญอะไรก็คอยติดตามนะครับเพื่อที่จะได้ ร่วมพูดคุยแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะแล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ